กราบเรียน พี่น้องประชาชน ในเขตเทศบาล ตำบลพนมรุ้ง ที่เคารพ อย่างยิ่ง กับผม นายสุคนธ์ เครือบคนโท นายกเทศมนตรี ตำบล พนมรุ้ง เป็นที่ทราบ กันดี ว่า พื้นที่ ในเขตเทศบาลตำบลพนมรุ้ง มีภาวะ น้ำท่วม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า กับผม ได้ ดำเนินงาน แก้ไข ปัญหา โดยด่วน ได้ตั้ง ทีมงาน และ กระจายคน ไปตามจุด หน้างาน เต็มพื้นที่ทั้ง สิบห้า หมู่บ้าน ได้ตั้ง เครื่องสูบ น้ำ ของเทศบาล จำนวนสองจุด ที่หมู่ที่สาม เพื่อ ระบายน้ำ ให้เร็ว ซึ่งในการระบายน้ำ ครั้งนี้ กับผมต้อง ขออภัย ครัวเรือนที่อยู่ปลายน้ำ อาจจะได้รับผลกระทบจากการระบายน้ำ ครั้งนี้ด้วย ทางเทศบาล ตำบลพนมรุ้ง ยังได้ดำเนินงาน ด้วยความ รวดเร็ว มีการขุดลอก ผักตบชวา เพื่อ ให้ น้ำไหลสะดวกในพื้นที่ หมู่ที่หนึ่งบ้านตะเป็ก และ ในพื้นที่ หมู่ที่หกบ้านยาง ที่ทำนบตาพรม นอกจากนี้ ทางเทศบาลตำบลพนมรุ้ง ได้ร่วมแรง ร่วมใจกัน กับ ทีมงาน ของท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อสำรวจ ความเดือดร้อนของพี่น้อง ประชาชน และได้ มอบ ถุงยางชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนโดยด่วนจากผลกระทบ ภาวะน้ำท่วมในครั้งนี้ กับผม พร้อมกับ ท่านปลัดเทศบาลตำบลพนมรุ้ง ข้าราชการ ในสำนักงานเทศบาล ตำบลพนมรุ้ง ได้ ยึดหลัก ในการช่วยเหลือในครั้งนี้ โดยยึดหลักว่าประชาชนต้องมาก่อน เห็นแก่ประโยชน์ ส่วนรวม ยิ่งกว่า สิ่งอื่น ในการ ดำเนินงานช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนได้ร่วมมือกับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน พร้อมเจ้าที่ สำนักงานเทศบาล ตำบลพนมรุ้ง ประชาชนที่ได้รับ ความเดือดร้อนจากภัยน้ำท่วม ที่น้ำได้ ท่วมขังครัวเรือน ได้เคลื่อนย้ายผู้ป่วย ให้ไปอยู่ ในสถานที่ปลอดภัย นอกจากนี้ เราได้ ดำเนินงาน นำกระสอบทราย ไปปิดกั้น ขวางทางน้ำ ตามจุด ที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนโดยนำกระสอบทราย ลงทุกจุด ที่ประชาชน ได้รับความเดือดร้อน ซึ่ง เจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาล ได้ ดำเนินงานในเรื่องการวางกระสอบทราย อย่างเร่งด่วน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ซึ่ง ในการ ดำเนินงาน ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในครั้งนี้ ผม หวังว่าจะได้รับความร่วมมือ จาก พี่น้องประชาชนที่เคารพ เป็นอย่างยิ่ง และ หวังว่า ภาวะน้ำท่วม ในครั้งนี้จะเข้าสู่ ภาวะปกติโดยพลัน หวัง ว่า เราจะ ร่วมแรงร่วมใจกันแก้ไขปัญหา ร่วมพัฒนาท้องถิ่น บ้านเรา ให้เข้าสู่ภาวะปกติครับ ผมขอขอบ พระคุณ พี่น้องประชาชนที่เคารพ อย่างยิ่งครับขอขอบคุณขอบคุณครับ